เอาคุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นเนี่ยแหมพาไปดูเรื่องของการเมืองก่อนแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่เมื่อวานนี้ก็คึกคักนะ
แทบแตก
ค่ะมากเลย
คือแทบแตกแทบแตกหรือบางคนจะบอกแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ย
แตกแล้ว
คอเนี่ยแตกแล้ว
<laughs>
ผมเมื่อวานดูไลฟ์ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เสียงกรี๊ดเสียง
โอ้โห
เสียงกรี๊ดเยอะมาก
เฮนะ
ตลอดนะ
จริงโอ้
โอ้โห
ตลอด
แบบ
ดังจริงๆด้อมส้มเมืองเหนือเขาว่าอย่างนั้น
จริงๆ ครับครับ
ค่ะ
ด้อมส้มเมืองเหนือลำพูนลำปางครับต้อนรับคุณพิธาลงพื้นที่ขอบคุณคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนครับ
ต่อหน้าหอนาฬิกาลำปาง ที่บ่งบอกถึงเวลาและอารยะของลำปาง เวลา แห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วครับพี่น้อง
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล สวมเสื้อพื้นเมืองสีสดนะครับ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากชาวจังหวัดลำปางก่อนที่จะประกาศเริ่มต้นเวลาของการเปลี่ยนแปลงต่อหน้าฐานเสียงในจังหวัดลำปางที่มารอต้อนรับนี่ฮะ
อืม
มารอต้อนรับการเต็มพื้นที่ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณพิธาไม่ได้สวมเสื้อตัวนี้แต่แรกนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่อันนี้ตอนที่มาถึง
นี่ ครับ
อืม
แต่ระหว่างที่เดินไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงมีชาวบ้านเนี่ยนำมามอบให้
อืม
อืม
คุณพิธาก็รับมา
ค่ะ
แล้วก็สวมทับทันทีครับด้านหลังเนี่ยเป็นรูปไก่ ก็สัญลักษณ์สำคัญ
ครับ
ค่ะ
นะฮะชามตราไก่นะสัญลักษณ์สำคัญเครื่องเซรามิกเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางนี่ฮะ คุณพิธาเนี่ยยังได้นั่งรถม้าเมืองลำปางด้วยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับนะฮะผู้สนับสนุนที่มารอต้อนรับตลอดเส้นทางครับก็มีขอถ่ายภาพโบกไม้โบกมือให้กำลังใจ ส่วนนโยบายที่คุณพิธาพูดถึงจังหวัดลำปางเนี่ย นโยบายสำคัญคือพูดถึงเรื่องของการทำให้เป็นเมืองผู้สูงอายุ
อืม
เพราะว่าทางภาคเหนือทางโซนเนี่ยลำปางลำพูนเนี่ยผู้สูงอายุในพื้นที่ในจำนวนมากก็ชูนโยบายนี้ครับการทำให้เป็นเมืองผู้สูงอายุเป็นต้นแบบเมืองเศรษฐกิจสีขาวครับ
ค่ะ
อืม
โอ้โหเมื่อวานนี้ลำปางนี้แทบแตกนะคะเพราะคนเยอะมากจริงๆ